สวัสดี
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 ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ พบกับพวกเราในรายการ OKMD Family ค่ะ จันนี้มีสาระนะคะ รายการดีๆ ที่จะแนะนำสาระและเก็บความรู้ต่างๆที่น่าสนใจ ซึ่งเราสามารถนำเอาความรู้เหล่านี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ และมีประโยชน์ทั้งต่อตัวเราแล้วก็สมาชิกในครอบครัวของเราด้วยนะคะ ดิฉันอ้ออารีรัตน์ชวการจนกิจค่ะ รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้นะคะ มาพร้อมกับสมาชิกครอบครัววันจันทร์อีกสองท่านค่ะ
หญิงชนิดาสุการเพียรค่ะ
พี่ไก่เกียรติพรครับ
และในช่วงเวลาดีๆแบบนี้นะคะ วันนี้เราจะมาพบกับช่วงคุยเฟื่องเรื่องน่ารู้ค่ะ เป็นช่วงที่เราจะพูดถึงเรื่องใกล้ๆตัวนะคะ ที่เราอาจจะมองข้ามไป อย่างเช่นในเรื่องของการนอนค่ะ การนอนยังไงเป็นการนอนให้มีคุณภาพนะคะ และสำหรับในวันนี้นะคะ เรามาเริ่มต้นคุยกันในเรื่องของการนอนกันเลยดีกว่านะคะ สวัสดีค่ะน้องหญิง
สวัสดีค่ะพี่อ้อทีนี้เรามาดูในเรื่องของปัจจัยที่จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการนอนกันดีกว่าเพื่อที่เราจะตื่นมาเนี่ยพร้อมกับความรู้สึกสดชื่น
ค่ะ ค่ะ
และก็ไม่งัวเงีย
อืมค่ะ ค่ะ
มีองค์ประกอบอยู่สองเรื่องค่ะ เรื่องที่หนึ่งก็คือชั่วโมงของการนอน
อืม
ในแต่ละช่วงวัยเนี่ยต้องการชั่วโมงของการนอนที่ไม่เท่ากัน
อืม
อย่างในวัยเด็กเนี่ยต้องการ สิบเอ็ดถึงสิบสาม ชั่วโมง
แล้วผู้ใหญ่อย่างเราล่ะคะ
สำหรับผู้ใหญ่เนี่ยแค่ประมาณ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงก็เพียงพอแล้วค่ะ
อ๋อค่ะ
ปัจจัยที่สองเลยคือคุณภาพของการหลับ
ค่ะ
ซึ่งเราควรต้องหลับให้ครบทุกวงจร ซึ่งก็คือการหลับลึกและก็การหลับตื้น โดยปกติเวลาที่เรานอนหลับนะคะ สมองเราเนี่ยจะยังทำงานต่อเนื่องไปเรื่อยๆโดยเขาจะทำงานเป็นรอบ
อืม ค่ะ
รอบหนึ่งเนี่ยใช้เวลาประมาณ เก้าสิบ นาที ซึ่งจะถูกแบ่งเป็นการหลับลึกเนี่ย แปดสิบ นาที
อืม
เอ่อ การหลับตื้นเนี่ย สิบ นาที โดยถ้าเราตื่นขึ้นมาในช่วงของการหลับลึกระยะสุดท้ายเนี่ยเราจะรู้สึกงัวเงียไม่สดชื่น
ค่ะ หมายถึงเป็นช่วงปลายของแปดสิบนาที
ช่วงปลายของแปดสิบ นาทีใช่ค่ะ
ค่ะ
ในขณะที่ถ้าเราตื่นมาในช่วงหลับตื้น
อืม
เราก็จะรู้สึกสดชื่น แล้วก็แจ่มใสพร้อมกับ
ค่ะ นั่นหมายถึง สิบ นาทีสุดท้าย
สิบ นาทีสุดท้าย
อ๋อ ค่ะ
ใช่ค่ะ อย่างในวัยผู้ใหญ่เองเนี่ย เราต้องการการพักผ่อนที่ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงต่อวันใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็จะได้ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ นาทีต่อ ต่อคืน
อืม
ซึ่งเราก็จะได้รอบของการนอนประมาณที่ ห้า รอบ แต่ที่นี้เราลองมาดูวงจรของการนอนใน เก้าสิบ นาทีเนี่ย มันเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะ
ใน เก้าสิบ นาทีเนี่ย โดย แปดสิบ นาทีแรกจะเป็นช่วงของการหลับลึก
ค่ะ
ซึ่งจะแบ่งได้ออกเป็นอีก สาม ช่วง ช่วงแรกก็คือเป็นช่วงของการเริ่มหลับ จะเกิดขึ้นประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีแรก ช่วงนั้นเนี่ย สมองเราจะเริ่มทำงานช้าลง แต่ว่าเรายังรับรู้ในเรื่องของเอ่อภาวะสิ่งเร้าต่างๆที่เกิดขึ้นภายนอกเนี่ยเรายังยังยังรู้สึกตัวอยู่
เหมือนเหมือนเป็นช่วงเคลิ้ม
ช่วงเคลิ้มเคลิ้มใช่ค่ะแต่ว่าถ้าเราตื่นขึ้นมาในช่วงนี้เราก็เหมือนกับเรายังไม่ได้นอนเราก็ยังยังรู้สึกสดชื่นอยู่
อาเคลิ้มๆค่ะ อืม ค่ะ
ก็ยังยังไม่งัวเงีย
ค่ะ
ระยะที่สองเป็นรอยต่อของช่วงของการเริ่มหลับกับหลับลึกช่วงนี้สมองเราจะทำงานช้าลงแล้วแต่ว่าเรายังรับรู้ในเรื่องของการเคลื่อนไหวภายนอกได้อยู่
อืม
ถ้าเราตื่นขึ้นมาเนี่ยก็ก็ยังไม่งัวเงียมากนะแล้วก็ช่วงนี้สมองจะพัฒนาในเรื่องของการเก็บความทรงจำระยะสั้น
อืม
แล้วก็เพิ่มในเรื่องของสมาธิ
ค่ะ
ส่วนระยะที่สามเป็นเรื่องเป็นช่วงของการหลับลึก
หลับลึกคือ สิบ นาที
เอ่อช่วงนาทีที่แปดสิบเอ่อใกล้ๆแปดสิบ
สุด อาแปดสิบ ใกล้ ๆแปดสิบ
ช่วงนี้จะเป็นเราจะหลับลึกที่สุดแล้ว
ค่ะ
ช่วงนี้สมองจะมีการหลั่งโกรทฮอร์โมนในเด็ก
อืม
แล้วก็ยังเป็นช่วงที่เอ่อเป็นช่วงของการเนื้อเยื่อต่างๆเนี่ยได้รับการฟื้นฟูที่เขาบอกว่า
ค่ะ
ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอภายในร่างกายก็จะเกิดขึ้นในช่วงนี้ซึ่งถ้าเราตื่นขึ้นมาในช่วงนี้เนี่ยเราจะรู้สึกเพลียมากเลยช่วงนี้ร่างกายเราจะอ่อนเพลียแล้วก็จะรู้สึกงัวเงียทีนี้พอเราผ่านภาวะของช่วงของการหลับลึกไปแล้วเนี่ยเราก็จะเข้าสู่ภาวะของการหลับตื้นช่วงของสิบนาทีสุดท้าย
อืม
ช่วงนี้เนี่ยสมองจะทำงานเหมือนช่วงที่เรายังตื่นอยู่เราก็จะรู้สึกสดชื่นพร้อมที่จะตื่นนอนในตอนเช้าแล้ว
ค่ะ
ช่วงนี้บางทีจะเกิดอาการฝันขึ้น
อืม
ถ้าเราอยากให้คุณภาพของการนอนหลับของเราดีเนี่ยเรามาวางวางแผนในเรื่องของการนอนหลับกันดีกว่าอย่างพี่ไก่เนี่ยค่ะไม่ทราบว่าเช้าที่พี่ไก่ตื่นมานอนตอนเช้าเนี่ยพี่ไก่ตื่นตอนกี่โมงคะ
ก็ปกติมาทำงานก็ตื่นหกโมงนะครับ
หกโมงเช้าใช่ไหมคะ
อย่างนี้ จะต้องนอนสักกี่โมง
ก็ถ้าพี่ไก่อยากนอนหลับพักผ่อนเต็มที่เลยเก้าชั่วโมงพี่ไก่ควรเริ่มต้นนอนตั้งแต่สามทุ่ม
สามทุ่ม
สามทุ่มพี่ไก่จะได้ประมาณหกรอบ
อือฮึ
แต่แต่ถ้าสามทุ่มพี่ไก่แบบฉันยังกลับไม่ถึงบ้านเลย
อืม
นั่นน่ะสิ
พี่พี่ไก่อาจจะไปนอนอีกรอบหนึ่งก็คือสี่ทุ่มครึ่ง
อืม
อันนั้นเนี่ยจะได้ประมาณเจ็ดชั่วโมงครึ่งก็จะได้ประมาณห้ารอบก็ประมาณนี้ค่ะแต่สำหรับช่วงเวลาอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวยังไงก็ดูตามตารางที่ที่เรายกมาเป็นตัวอย่างประกอบให้ก็ได้นะ
งั้นหมายความว่าในการนอนของแต่ละคืนของเราเนี่ยเราสามารถวางแผนการนอนได้ด้วย
ใช่ค่ะ เราสามารถวางแผนการนอนได้ว่าเราอยากจะหลับสักกี่ชั่วโมง
ค่ะ อืม
และเราควรต้องนอนตอนไหนและเราจะตื่นตอนไหนได้มันก็จะมีตารางที่ยกเป็นตัวอย่างให้
ค่ะ เขาก็นับตามรอบของ เก้าสิบ นาที
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะแต่ทีนี้นอกจากเรื่องของการเอ่อช่วงเวลาของการนอนแล้วเนี่ยมันยังมีท่านอนที่จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการนอน
อืม อืม
ท่าแรกคือท่านอนหงาย
ถ้านอนหงายอืม
ท่านี้ใช่ค่ะ ท่านอนหงายท่านี้จะช่วยในเรื่องของการแก้อาการปวดคอ และเป็นท่าที่แบบนิยมที่สุดเลย
อืม
ท่านอนหงายท่านี้เอ่อจะป้องกันเรื่องของการเกิดกรดไหลย้อนสำหรับผู้ที่ใส่ใจในเรื่องปัญหาสุขภาพผิวพรรณและความงามนะคะท่านี้เป็นท่าที่ดีที่สุดเลยเพราะว่านอนไปเนี่ยมันจะทำให้ไม่เกิดรอยย่นในใบหน้า
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ท่าที่สอง
ค่ะ ท่าที่สอง
เอ่อ ท่านอนตะแคงขวา อันเนี้ยช่วยในเรื่องของการย่อยอาหาร
อืม
ท่าเนี้ยเป็นเป็นท่าที่จะเรียกว่าเป็นท่าที่นอนท่านอนที่ดีที่สุดถ้าเทียบกับท่านอนอื่นๆนะนะคะ
เพราะอะไรคะท่านี้ถึงดีที่สุด
เพราะว่า ท่าเนี้ยหัวใจเราจะทำงานได้สะดวกเพราะว่าหัวใจเราอยู่ทางซ้ายถ้าเรานอนตะแคงขวาเนี่ยมันเขาก็จะทำงานได้สะดวกแล้วก็อาหารที่อยู่ในกระเพาะเนี่ยก็จะถูกบีบลงมาอยู่ในลำไส้เล็กก็จะไม่มีอะไรค้างอยู่ในกระเพาะอาหารนานเกินไปและยังช่วยในเรื่องของบรรเทาอาการปวดหลัง
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ท่าที่สามเป็นท่านอนตะแคงซ้าย
ค่ะ
อันนี้ช่วยของอาการแก้อาการปวดหลังแล้วก็ช่วยเพิ่มความดันในตับเลือดก็จะไหลเวียนได้ดี
ค่ะ
แต่ก็ควรเราควรต้องมีหมอนข้างรองไว้นะคะเพื่อป้องกันอาการขาชาแล้วก็การนอนท่านี้เอ่ออาจจะไม่ดีสำหรับคนที่เป็นโรคหัวใจมากนะเพราะว่าหัวใจจะทำงานได้ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่เพราะว่าเราไปนอนทับข้างซ้าย
อืม อืม
อีกท่าหนึ่งเป็นท่านอนขดตัวอันนี้
ค่ะ
ลดอาการกรนเราจะนอนขดตัวเนี่ยเราจะหันไปทางด้านซ้ายหรือทางด้านขวาก็ได้โดยการที่เรางอเข่าขึ้นแล้วก็ก้มหัวลง
ค่ะ
ท่านี้จะจะลดอาการกรนแล้วก็เหมาะสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์เพราะว่าเลือดเนี่ยจะไหลเวียนไปสู่ทารกในครรภ์ได้สะดวกขึ้น
อืม อ๋อค่ะ
และอย่างสมมุติผู้ป่วยที่เป็นอัลไซเมอร์แล้วก็ผู้ป่วยที่เป็นพาร์กินสันนะคะจะมีงานวิจัยสนับสนุนว่าท่านอนเนี้ยจะเป็นท่าที่ดีสำหรับผู้ป่วยโรคนี้เนื่องจากว่า
ค่ะ อืม
ของเสียที่อยู่ในสมองเนี่ยที่ที่ทำให้เราเป็นโรคประสาทเนี่ยจะถูกกำจัดออกไปซึ่งมันจะดีกว่าท่านอนท่าอื่นๆท่าสุดท้ายค่ะท่านอนคว่ำอันนี้เนี่ยช่วยในเรื่องของลดความดันโลหิตสูงการนอนคว่ำเนี่ยเอ่อจะช่วยในเรื่องของไม่มีกรดไหลย้อนด้วยแต่ว่าเราไม่ควรนอนคว่ำและนอนราบไปกับพื้น
อืม อืม ค่ะ อือฮึ
เราควรต้องมีหมอนใบเล็กๆมาลอง
อืม
มาลองช่วงหน้าอกทีนี้ในในหนึ่งคืนน่ะอย่างที่เราบอกว่ามันจะมีรอบของการนอนใช่ไหมคะ
ค่ะ
เอ่อถ้าเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกตัวเนี่ยเราควรต้องเปลี่ยนท่านอนคือเราไม่ควรนอนในท่าเดียวนานๆเพราะว่า
อืม อืม
มันจะมันจะเกิดปัญหาในเรื่องของการกดทับหรือว่าแขนขาชา
อ๋อหมายความว่าเวลาเรานอนตะแคงซ้าย ถ้าเรารู้สึกตัวเราก็
ใช่ ถ้าเรารู้สึกตัวเราก็ควรพลิก
พลิกมาด้านขวาบ้าง
มาด้านขวาบ้างหรือว่าเปลี่ยนเป็นนอนหงายคือนอนในท่านอนที่เรารู้สึกสบายขึ้นนะคะ
เออ เออ ค่ะ วันนี้อ้อก็คิดว่าท่านผู้ชมทุกท่านก็คงจะได้รับความสาระดีๆเนาะในเรื่องของการ การนอนกับท่านอนลองกลับไปดูว่าตัวเองเนี่ยถนัดนอนในท่าไหน แล้วลองเปลี่ยนท่านอนดูบ้างนะคะ ก็อยากขอฝากให้ทุกท่านติดตามข้อมูลข่าวสารของ OKMD นะคะ
ค่ะ
ผ่านช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage OKMD นะคะ เว็บไซต์ โอ เค เอ็ม ดี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช แล้วก็ ไลน์ at โอ เค เอ็ม ดี ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะ OKMD Family จันนี้มีสาระค่ะ ได้ในตอนต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะ เราสามคนต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ